เดี๋ยวครับเริ่มมาได้อย่างสนุกสูสี เอาละครับเกมเริ่มสัญญาณสีม่วงเคลียร์ลูกก่อนครับ เอาละครับตอนนี้ บุกเข้ามาครับสีเขียว เอามาในแดนไป โอ้ ไปแล้วครับ1-0สีเขียวขึ้นนำเลยนะครับสกอร์บอลสีม่วงเปลี่ยนได้ด้วย พอมันที่จะที่เลยเปิดปุ๊บติดปั๊บ เอาละครับมาดูเกมกันต่อครับสีม่วงตัดยามา เอาละครับตอนนี้ วันนี้ไม่ทำงานนะครับมาเล่นบอล สีม่วงขยับมา ได้บอลออกปีกมาเอาละครับวันนี้เราได้ดูเกมที่สวยงามแน่นอนวันนี้ นะครับถือว่าเป็นฟุตบอลจริงๆสู้กันด้วยเกม ดูเกมที่เป็นฟุตบอลครับเมื่อวานไทยตีเสมอเกาหลีได้นะครับเมื่อวานทีมชาติไทย ไปแล้วครับตอนนี้สีม่วง ไม่ต้องห่วงตัวนี้ไม่ต้องห่วง ของแท้เหมือนกันตัวนี้ <laughs> ได้บอลคืนหลังมาวันนี้ได้ดูเกมผ่านไม่ผ่านครับสีเขียวขึ้นมาที่กองกลางจ่ายบอลมาข้างหน้าเป็นว่ายังไงครับกองหน้า มาแล้ว แม่ ถึงกองหน้าไม่ถึงครับตอนนี้ บอลย้อนหลังมากลับไปใหม่ ที่กองหลังของสีเขียว สีเขียวส่งขึ้นไป ว่ายังไงครับกองหน้าของสีเขียว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วว่ายังไงผู้ทางประตูแม่ผู้ช่วยบอยส่งเข้าประกวดครับตัวนี้ ส่งลูกเข้าไปแล้วมาติดกำแพงของสีเขียว อย่างครับติดอยู่ที่กองหลังสีม่วงไปไหม ไปแล้วครับไปแล้วครับตัวนี้ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ของแท้ของแท้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับตัวนี้ เมื่อวานยิงไกลอย่างสวยงามนะครับตัวนี้ไม่ธรรมดา ติดครับตอนนี้ ว่ายังไงครับสีเขียวสีเขียวส่งบอลขึ้นหลังไป คือมาไปมาถึงกองหน้าว่ายังไงปาตูเต็มปาตูเต็มว่ายังไงอย่างครับยังทำมาไม่ได้ติดกองหลังสีม่วงส่งคืนได้ไปโอ้ เอาละครับเป็นลูกฟรีคิกของสีเขียวทดสอบความเหนียวของผู้รักษาประตูของสีม่วง ดู โอ้ ลูกแรกครับแม่ ผู้ช่วยบอลตัวเข้าประกวดครับคนนี้เอาที่กองหลังสีม่วงสีม่วงมาแล้วว่ายังไง ว่ายังไงตัวนี้สำคัญครับ กางเกงขีดแดงๆของสีม่วงอยากดูฟุตบอลจริงๆครับไปแล้วครับตีหน้าไปแล้วตัวนี้ยิงไกลสวยจริงๆนะครับมาแล้วครับตอนนี้สีม่วงว่ายังไงเกมยังไม่ขาดนะครับยังนำอยู่แค่1-0มาที่กองหน้าของสีเขียวครับปาสุเขมรับมาถึงได้หลังส่งมาว่ายังไงโอ้ หลุดนิดเดียวครับแม่ เดี๋ยวว่ายังไง โอ้ super save อีกแล้วครับไม่ถึงกองหน้าสีเขียวครับประตูรับไม่ได้ก่อน ส่งยาวมาว่ายังไงสีเขียวว่ายังไงมาดูกันโอ้ เดียวหน้าประตูไปอีกครับ ของแก่นี่มึงนี่ โอ้ลองความเดียวของประตูเลยยังไงโอ้โหผู้รักษาประตูมาสกัดไม่ได้ครับมาแล้วครับขยับมาสีม่วงต่อบอลมา ขึ้นไป ส่งบอลไปนะครับสีม่วงมาไงได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงครับสีนะครับสีม่วงจะได้เตะจากมุมชนเข้าไปไปยิงหน้าประตูแล้วสีเขียวมาเป็นชุดเลยทีนี้ว่ายังไงว่ายังไงโอ้เกือบเข้าประตูตัวเองแหม โอ้ เลียออกไป ที่เหลี่ยมบอลครับ จะเข้าทางไทย มาแล้วครับสีม่วงทีนี้จ่ายยาวมาแล้วทีนี้ว่ายังไงครับสีม่วงขึ้นมา1 2 3เลย ส่งยาวไปแล้วว่ายังไงโอ้ บอลลั่นนิดเดียวครับแม่เป็นบอลจริงๆครับคู่นี้ ยิงติดกองหลังของสีเขียวครับมาใหม่สีม่วงมาใหม่ ผู้ใหญ่โดนยังไม่อาทีแล้วผู้ใหญ่โดนอาทีสีม่วงยิงเข้าไปแล้ว โอ้โหไม่ได้ยิงครับบอลสีขานิดเดียวครับโอ้โหตีกองหลังออกไปอีกยังไม่ออกสีม่วงไปแกะบอลมาใหม่ว่ายังไงยิงไกลโอ้ข้ามทางไปอีกอ้าวทีนี้ต่อทำงานบ้าง โอ้ ใจร้อนนิดนึงครับไปแล้วครับทีนี้2 ต่อ 2 ต่อ 3 ต่อ 4มายังไงโอ้ยพูดด้วยบอยส่งเข้าประกวดครับเดียวจริงๆ เอาแล้วครับส่งยาวไปว่ายังไงโอ้2-0ครับแม่ scoreboard ขึ้นได้ด้วยนะครับสาระขึ้น scoreboard ได้ด้วย2-0แล้ว มาแล้วครับสีเขียวนำที่2-0 1,000 1,000แล้วผู้ใหญ่เริ่มโดนแล้ว1,000ผู้ใหญ่เริ่มโดนแล้ว1,000เข้าแล้วแก1,000แล้ว ทีมไม่ชนะได้ นะครับสีเขียวที่ว่าแน่แล้วยังไม่แน่นะครับเลี้ยงไปเลี้ยงไปว่ายังไงส่งไปว่ายังไงไม่ได้ครับโอ้ออกหลังไปอีกต้องโดยหลับตาลุย มาแล้วครับสีม่วงมาแล้วยังสีเขียวว่าไงโอ้นิดเดียว เป้าหมายครับสีม่วงสีม่วงจะเป้าหมายได้ครับสกัดออกไปอีกว่ายังไงสีม่วงว่ายังไงมาใหม่ล็อกไปว่ายังไงโอ้ยตัวนี้มาดีโอ้โห แม่ผู้ใหญ่ตัวดีส่งเข้าประกวด แน่นอน มาแล้วทีเดียวติดกองหลังครับไปได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ไม่ได้ครับเป็นลูกเตะจาก สีม่วงว่ายังไงยกไปโอ้ หลังไปอีกเอาเอกทำงาน โดนไม่โดนไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนมาถึงสีเขียวแล้วไปแล้วสีเขียวว่าไงสีเขียวว่าไงไปแล้วครับสีเขียวสีเขียวไปแล้วครับสีเขียวยิงไกลโอ้โห เฉียดไปนิดเดียวแม่ ไปแล้วครับสีม่วงไม่ผ่านครับโอ้โหไปยังไงครับถึงกองหน้าของสีเขียว มาใหม่ครับสีม่วงทีนี้มาเป็นแผงเลยสีม่วงสีม่วงมาเป็นแผงเลยทีนี้ผ่านมาหนึ่งมาสองโอ้โหเป็นลูกเอาครับ